เกมตักไข่นะ
สิบบาทไม่ทอนนะฮะ
เอาสิบบาทครับผมสิบบาทไม่มีทอนนะ
เอากี่ใบ
เอาแบรนด์แรกพัดเนี่ยนะครับคิดได้ยังไงครับ
สิบบาทครับพัดครับเอาไหมครับ สิบบาทนะครับ ข้างหลัง ใครได้โยนโยนเหรียญ
ไม่ถึง
เดี๋ยวเดินไปก็ได้
โอเคโอเคใจเย็นครับมันยังไม่หมดแค่นี้นะ เอากี่ใบครับสองใช่ไหม
สองอันใช่ไหมครับ
ครับโอเคครับ ขอบคุณจ้า โอเคครับโอเค
ครับ
นี่ครับนี่ครับ
ขออันหนึ่ง
แบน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 นี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ครับ
อันหนึ่งใช่ไหมครับ
ใครจะเอานะคะศิลปินสามารถเซ็นสดได้เลย
ซื้อได้นะครับสิบบาทนะครับ
อีกอีกสองนะฮะโอ้โหใจปั้มจริง
สี่ใบร้อยค่ะใครมีสีไข่ที่เอา
ๆสองใบครับสองใบ
ไม่ใช่ไข่
ขอบคุณครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ไข่จาก
เอ่อตรงนู้นเดินมาไม่ถึงนะฮะส่งส่งเงินมาได้ไหมครับ
ส่งเงินมาต่อๆก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งพัดคืน
เดี๋ยวส่งพัดจัดไปให้
เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับ
อ่าเท่าไหร่ครับผมสามเหรอครับสาม
ไข่นะคะถ่ายรูปคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะเงินเข้าการกุศล
ขอบคุณครับ
ตักไข่นะครับตักไข่สี่ใบร้อยนะครับสี่ใบร้อย
อะไรครับผมเอาไปหนึ่งนะ
ใช่ไหมคะ
อะไร
สิบบาทครับผม
เรานะคะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากมาย
กี่อันนะฮะ
อยากถ่ายรูป
สี่อันใช่ไหมครับขอพัดสี่ใบครับ
หรือว่าปั๊มนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะกับพวกเราลูกละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งอันเหรอสองอันโอเค อันหนึ่ง พูดเป็นอันแปลกๆดำดำยาวๆนะครับผมดำดำยาวๆอะไรนะครับอ๋อนี่ครับผม
อ่ะเพราะใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับสนใจก็เข้ามาดู
โอเคครับ
ซื้อได้
นี่นะครับฝากส่งให้พี่ตัวสูงๆค้ำๆเลยนะครับ
มีตักไข่นะครับสี่ใบลอยแล้วก็
ข้างหลังนะเสื้อสีเทาครับส่งให้หน่อยได้ไหมครับผมขอบคุณมากครับ
พวกเราทุกคน
สี่อันเลยครับสี่อันเลย
ละสิบบาท
พร้อมกับรับเงินมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับน่ารักมากนะฮะ เอ่อเอ่ออีกกี่อันครับ
อ๋อเมื่อกี้นะครับ
สองอันครับผม
ใจบุญนะครับ บอกว่าใบละสิบบาทเนี่ยจะเอาเลยร้อยหนึ่งนี่ทำบุญที่ผมทำบุญนะครับก็ขอให้
สิบอัน
รับผลบุญเต็มๆนะครับ
เอ่อขอขอขอพัดสิบใบครับผม
ขอพัดสิบใบ
ครับ
ขอสองเลยเหรอ
ขอพัดอีกแปดครับผม ขอพัด แปดใบครับ
ผมจะช่วยช่วยเซ็นนะครับ
ร้องเพลงเหรอครับประเทศไทยรวมเลือชาติไทย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
กอเอ้ยกอไก่
นี่กี่อันครับ แปดครับ นับก่อน
มา เดี๋ยวต้องเซ็นนะครับเซ็นเซ็นเดี๋ยวไม่ครบทุกคน ใครอยากได้พัดเข้ามาอีกได้นะครับ ส่งเงินมาก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งพัดไปให้นะฮะ
สองใบนะคะขอพัดสองใบค่ะ
เดี๋ยวพอซื้อพัดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะครับ นี่ร้องเพลงนะครับ
อะไรนะคะ
ใครที่อยากฟังเพลงอะไรเนี่ยขอเพลงกันขึ้นมาได้นะครับถ้าพวกเราร้องได้เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ต้องมีคนพูดสักคนหนึ่งนะครับเพราะที่เหลือเป็น อ่ะก็ทุกคนนะครับเลขเข้ามานะครับเลขเข้ามาก็บูธนี้ก็
อะไรฮะ มันยับมันยับ
ข้างหน้าก็มีการขายพัดแล้วก็เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะครับส่วนข้างในก็มีเกมตักไข่นะครับใครที่อยากถ่ายรูปกับพวกเรานะครับก็ใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ถือว่าทำบุญถ่ายได้นะครับก็เดี๋ยวมีบัตรคิวให้นะครับตรงนี้เดินเข้ามาเลยนะครับก็เดี๋ยวไปถ่ายห้องข้างหลัง
อ๋อไม่ได้เซ็นโอเค
แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะปริ้นรูปให้นะครับ ตอนนี้ก็ ขาย
ใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท
เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนี้ก่อนได้นะคะ
อ่ะ อันนี้ครับอันนี้ครับ นี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอากี่อันครับ
อย่าแย่งกันค่ะใบละสิบบาทเองอย่าแย่งกันนะคะ มันมีอีกเยอะค่ะเรามีความ
อีกสามอันนะครับ เอาละครับ ซื้อพัดเสร็จแล้วนะครับพอพัดหมด พอพัดหมดนะครับก็เดี๋ยวจะชวนไปตักไข่กันนะครับ พวกผมก็จะไปตักไข่ด้วย
สองสองสองอันใช่ไหมครับ
มีรางวัลใหญ่
สามอันสวัสดีครับผม
รางวัลใหญ่ก็คือ
นี่คือแบงค์ร้อยคือคือหนึ่งอันใช่ไหมฮะ
อ๋อนี่นี่เมื่อกี้
สิบใบเหรอฮะ
เมื่อกี้นะครับพี่คนนี้เขาตัก่ไข่แล้วนี่ได้รางวัลใหญ่ด้วยนี่นะครับเป็นพัดลม
เอ อ ขอทั้งหมด สิบสาม
เป็นพัดลมนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นมามอบให้เลยเพื่อเป็นการแสดงให้รู้ว่ามีรางวัลจริงแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยก็ได้ออกไปแล้วหนึ่งอันแต่ยังไม่หมดนะครับมีอีกมากมายก็เดี๋ยวขอเสียงตบมือให้พี่ด้วยนะครับผู้โชคดีนะครับผมครับผมครับ
วันสิบสามอันครับ เดี๋ยวอันนี้ สิบสามอันนะฮะโอเค อันนี้คือสิบใบใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเอาให้นะจำไว้เดี๋ยวผมเอาให้
คุ้มมากค่ะสี่ใบร้อยเดียวนะคะของรางวัลนี้เรา
สิบสาม
สี่
ควรหนึ่ง
อันครับ
ใบร้อย
ร้อยบาท
ขอพัดสิบสามอัน
เดียวนะครับพัดอ่าพัดยังมีอีก อ่ะ ได้ครับเดี๋ยวเอาลายเซ็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะ
ลายเซ็นวันนี้พวกเรามีค่ามากนะคะสิบบาทเท่านั้นเองนะคะโอ้โหลายเซ็นพวกเราหนึ่งแสนบาทนะคะมาเดินหน้าก็มาเดินหน้าเลยค่ะแพ้เรานะคะ พวกเรานี่นะโด่งดังมากเลยใช่ไหมคะน้องนุ๊กนะ
ใบละร้อยนะ ขอบคุณมาก โอ้ น้องคนนี้สุดยอด
ตักไข่นะคะ ตักไข่ สี่ใบร้อยนะคะสี่ใบร้อยเท่านั้นนะคะ ซื้อแล้ว โอ้โหน้องอย่าเลยชื่อว่า
จะดีเหรอครับ
ไอ้กูกลัวว่าจะไม่มีใครหอมโอเค
ไม่แต่ว่าแต่ว่ามีมีถ่ายรูปคู่ครับถ่ายรูปคู่นี่คือร้อยหนึ่ง
เซใบ
ร้อยเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ข้างในเลยครับเดี๋ยวจะปริ้นออกมาเลยนี่พวกเราห้าคนเนี่ยถ้าอยากถ่ายรูปกับพวกเราก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับแล้วก็ยังมีช้อนไข่ครับเฮ้ย
ฮะ
ช้อนไข่หรือตักไข่อ๋อ
ตักไข่ พูดช้อนไข่
ตักไข่ครับตักไข่
ไว้ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อเหรออ่าโอเค
อ่าอันนี้ก็สี่ใบหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับของรางวัลใหญ่เพิ่งจะออกไปเมื่อกี้นี่เองครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
อะไรเอ่ยพัดใช่ไหมครับ
ครับโอ้โหอันนี้ไปเป็นถุงเลย
มาแล้วนะคะบัตรถ่ายรูปกับพี่ออฟ
บัตรถ่ายรูป
ครับ
ศิลเปลเปล
ศิลปเปล ลิ้นด้วยศิลปเปล อ่า
ใครที่อยากถ่ายรูปนะแต่มีสตูดิโอข้างหลังเลยนี่ไม่ใช่ถ่ายตรงนี้นะ
ครับ มีครับผม อยู่ข้างในเลยครับ
เป็นสตูดิโอข้างหลังเลยนะครับ
Exclusive สุดๆ
เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วหนึ่งใบนะฮะ
สนใจหรือเปล่าคะ
สนใจก็
รักมิวสิกรักพี่ออฟรักน้องปัง
ซื้อได้นะครับใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ
ฮะ อ่ามิวสิกเซ็นให้หน่อยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเซ็นให้ทั้งสองอันเลย
แม่
น้องปังน่ารักมากขายดีมากค่ะ
ฮะ ช้อนไข่ไหมครับ ช้อนไหมครับ อ๋อได้ครับ
ซื้อพัดใกล้หมดแล้วนะคะตอนนี้พัดเหลือไม่เกิน
ตอนนี้
สองร้อยอันนะคะ
พัดก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อะไรนะ
อ่ะ บัตรถ่ายรูป
เพราะอีกสองใบ